สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะวันนี้ครูจะมาพูดถึง ประเภทของนิยายประเภท Supernatural กับ Paranormal เพราะว่าสองประเภทนี้ใกล้เคียงกันมากเลยหลายคนแบบว่า พูดกับครูว่าครูคะ Supernatural มันก็แปลว่าเหนือธรรมชาติ Paranormal ก็เหนือธรรมชาติแล้วมันต่างกันยังไงมันครูต้องบอกก่อนนะว่า สองคำนี้มันมีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันใช่แต่ว่ามันก็แยกกันได้นะคะก่อนอื่นครูต้องบอกอย่างนี้ว่า supernatural เป็นเรื่องถ้าแปลเป็นไทยนะมันต้องแปลว่าอภินิหารนะเป็นปาฏิหาริย์เนี้ยเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ส่วน Paranormal เนี่ยเป็นเรื่องอาถรรพ์ Supernatural เนื้อหาโดยมากมันจะเป็นเนื้อหาประเภทแบบชีวิตหลังความตายเทวทูตการติดต่อกับพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะ ในขณะที่ Paranormal อ่ะมันจะไปเกี่ยวข้องกับตำนานมันจะเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นบ้านนิทานชาวกรุงเนี่ยนะคะ ดังนั้นถ้าให้ครูแบ่งแยกความแตกต่าง Supernatural กับ Paranormal ต่างกันยังไงข้อหนึ่งเลยเรื่องของการเข้าถึงของวิทยาศาสตร์แน่นอนทั้ง Supernatural และ Paranormal วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ทั้งคู่เพียงแต่ว่าอะไรป่ะ Supernatural เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่มีทางอธิบายได้ตลอดกาล ยกตัวอย่างเช่นชีวิตหลังความตายอย่างเงี้ยหรือว่าการมีอยู่ของพระเจ้าการมีอยู่ของปาฏิหาริย์ทั้งหลายอย่างเงี้ยการมีอยู่ของพระยูไลอย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้เลยถูกปะในขณะที่ Paranormal เนี่ยวิทยาศาสตร์อาจจะพูดถึงมันอธิบายมันได้ในวันหนึ่งข้างหน้าดังนั้นเนี่ยเราครูเคยเห็นเรื่องหนึ่งดีกว่าที่ครูจะยกตัวอย่างคือตัว Paranormal เนี่ยนะมันจะต้องอิงกับตำนานเช่นกระสือนี่คืออิงตำนานถูกปะแต่ว่าครูเคยเห็นเรื่องนึงครูขออภัยที่ครูจำไม่ได้มันเป็นเรื่องสั้นและเป็นเรื่องสั้นที่ได้รางวัลและรวมอยู่ในเล่มด้วยแต่ครูจำชื่อเรื่องไม่ได้เพราะว่าครูอ่านมาตั้งแต่สมัยอายุ 14-15 แต่ที่จำได้แม่นเลยคือเขาพูดถึงไวรัสกระสือหมายความว่ากระสือเป็นตำนานแล้ววิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าเขาอธิบายอย่างนี้ว่าในเรื่องสั้นเขาอธิบายว่า ไวรัสกระสือ คือกระสือเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ติดต่อกันทางน้ำลายแล้วพอติดต่อปั๊บอะระยะแรกก็จะเริ่มจากตัวเรืองแสงขึ้นแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่ง หัวเนี่ยมันจะถอดหัวออกมาแต่ถอดแล้วกลับเข้าร่างไม่ได้นะถอดแล้วก็คือตายเลยเพราะว่าตอนที่ถอดออกมาความจริงหลักความจริงเลยก็คือว่าพวกปอดไส้มันจะต้องครูดกับซี่โครงแล้วมันก็จะเละเทะแล้วมันก็จะกลับเข้าไปอีกไม่ได้ไงมันออกแล้วออกเลยอะนะดังนั้นเนี่ย ระยะสุดท้ายของไวรัสกระสือก็คือต้องตายคนที่ติดไวรัสอะระยะต้นน่ะคือเรืองแสงระยะที่2คือถอดหัวแล้วก็ตายนะคะดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่า กระสืออ่ะ มันเป็นตำนานอธิบายไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ว่าถ้าเราจะก้อมแก้มก้อมแก้มพูดมันก็พอพูดได้ อันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะจัดเป็น paranormal หลายคนถามอ้าวครูคะไม่จัดเป็นไซไฟเหรอเนี่ย คือมันจัดเป็นไซไฟไม่ได้ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอะทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เอามาอธิบายอะมันยังหนักแน่นไม่พอ ไวรัสอะไรจะทำให้แบบว่าคนถอดหัวกับไส้กับปอดออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ไงนึกออกปะคือมันไม่สามารถที่จะ คือถ้าเกิดว่าบอกว่าเน่า ไส้เน่าปอดเน่าแล้วตายอย่างเงี้ยมันยังมีความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์และอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ไซไฟแต่ว่าจัดอยู่ในประเภท paranormal เพราะว่ามันอิงกับตำนาน แล้วพอจะอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้บ้างนะคะ ทีนี้แต่ประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่จะแบ่ง supernatural ออกจาก paranormal เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่า อะไร เพราะว่าอย่างนี้ ตัวsupernatural อะค่ะ กับ paranormal อะ จุดใหญ่ที่ใช้แบ่งออกจากกันก็คือความเป็นตำนานอะ ตัว supernatural เป็นเรื่องของจินตนาการล้วนๆเลย ไม่ได้อิงตำนาน ในขณะที่ตัว paranormal มักจะอิงตำนานพื้นบ้าน เน้นอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าอ้าวครูคะอะไรพระยูไลไม่ใช่ตำนานเหรอทำไมมันไปอยู่ฝั่งอภินิหารอยู่ฝั่ง supernatural ครูบอกว่ามันมาอยู่ฝั่งอภินิหารเพราะอะไรป่ะ เพราะมันไม่ใช่ตำนานพื้นบ้าน ถ้ามันเป็นตำนานพื้นบ้านอ่ะ มันจะเป็น paranormal คือเป็นเรื่องอาถรรพ์ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรตำนานพื้นบ้าน มนุษย์หมาป่า แวมไพร์ กระสือ เสือสมิง โป่งค่าง ปอบอย่างเงี้ย มันจะมาอยู่ในฝั่ง paranormal นะคะ ในขณะที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่าความเชื่อที่โดยมากคือใช้จินตนาการแล้วไม่ใช่นิทานพื้นบ้านมันก็จะไปอยู่ฝั่ง supernatural แต่ว่าหลักๆอ่ะคือความแตกต่างหลักๆอีกอันหนึ่งของ supernatural คือ supernatural มันมักจะพูดถึงแบบ พลังลี้ลับแบบว่า ชีวิตหลังความตายพระเจ้าอย่างเงี้ยเป็นหลักนะคะในขณะที่ paranormal เนี่ยมันจะเป็นตำนาน มันจะเป็นตำนานพื้นบ้าน ทีนี้มันไอตัวตำนานของตัว paranormal อ่ะเราแบ่งได้เป็น2ประเภทคือมันไม่ใช่แค่ตำนานพื้นบ้านที่แบบเสือสมิงปอบกระสืออย่างเดียวไม่ใช่ มันรวมถึงนิทานชาวกรุงด้วย อะไรคือนิทานชาวกรุง นิทานชาวกรุงก็คือ เรื่องเล่าปากต่อปากในกรุงเนี่ยค่ะ แล้วมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ อย่างเช่น Area 51 เก็บมนุษย์ต่างดาวเอาไว้ หรือมันจะมียุคหนึ่งที่ คนเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามนุษย์ต่างดาวในอเมริกาใช่ป่ะคือจับคนขึ้นไปทดลอง อันนี้เป็นนิทานชาวกรุง คือเราไม่รู้แน่ชัดว่ามันจริงหรือไม่จริง แค่เขาเล่ากันปากต่อปาก แล้วมันเป็นเรื่องในกรุง หรืออย่างเช่นเรื่องที่เขาเล่าว่ามี จระเข้อยู่ในท่อน้ำในกรุงปารีสเพราะว่าเหมือนจะมีคนเลี้ยงจระเข้ลูกจระเข้เล็กๆทิ้งไว้ในชักโครกแล้วกดน้ำแล้วต่อทุกวันนี้มันก็เป็นจระเข้ยักษ์ใหญ่อยู่ใต้กรุงปารีสอยู่ในท่อน้ำอันเนี้ยคือนิทานชาวกรุงคือเขาเล่ากันปากต่อปากแล้วเรื่องมันเกิดในกรุงอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยจัดเป็น พารานอมอล เหมือนกันครูมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นนิทานชาวกรุงอะนะแล้วก็จัดเป็น พารานอมอล ด้วยก็คือ คุณเคยได้ยินไหมเรื่องที่เขาเล่าว่ามีภาพถ่ายในอดีตที่เป็นภาพถ่ายโบราณนะแล้วก็ปรากฏว่าคนอะคือยุคที่เขาถ่ายกันอยู่นะมันเป็นยุคที่แบบกล้องฟิล์มอะแต่ไอคนเนี้ยมาดันถือกล้องดิจิตอล อ่ะมันอันนี้คือนิทานชาวกรุงที่เขาเล่าว่าโอ๊ยนี่เป็นภาพถ่ายโบราณนะยุคที่ยังไม่มีกล้องดิจิตอลนะแล้วถ่ายฝูงชนไปแล้วมันติดคนคนนึงที่ถือกล้องดิจิตอลมันถือได้ยังไง เหมือนกับว่าจะบอกเป็นในว่ามีการข้ามเวลาเกิดขึ้นน่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกนิทานชาวกรุงคือเล่ากันปากต่อปากแล้วมันเป็นเรื่องทันสมัยมันเป็นเรื่องเกิดในเมืองก็จัดเป็น พารานอมอล เหมือนกันดังนั้นโดยสรุปนะคะโดยสรุป Supernatural มักจะกล่าวถึงชีวิตหลังความตายพระเจ้าพวกเนี้ยนะคะแล้วก็ Supernatural แปลตรงๆเลยคืออภินิหารปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์น่ะปาฏิหาริย์มันก็ต้องอิงกับเทพเจ้าอยู่แล้วถูกปะอ่ะเนี่ยคือ Supernatural แล้วมันอธิบายไม่ได้โดยวิทยาศาสตร์มันใช้จินตนาการล้วนๆแล้วไม่ได้อิงแบบตำนานพื้นบ้านคุณอาจจะตั้งคำถามว่าเอาแล้วตำนานพื้นบ้านนิทานชาวกรุงฝั่ง Paranormal เนี่ยมันจะไปต่างกับชีวิตหลังความตายเทวทูตยังไงก็คือเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยมันมักที่จะแบบว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในคัมภีร์อยู่ในความเชื่อของคนในศาสนาต่างๆในขณะที่ตัวParanormal ที่เป็นตำนานพื้นบ้านอ่ะมันเป็นเรื่องเล่าชาวบ้านมันมีความเป็นชาวบ้านแล้วมันเกิดจากชาวบ้านซึ่งเมื่อชาวบ้านกลายเป็นชาวกรุงมันก็ยังเป็น Paranormal อยู่นั่นเองนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ไปอิงคัมภีร์ชีวิตหลังความตายอะไรนะโอเคนะดังนั้นข้อแตกต่างครูสรุปอีกทีนะคะ Supernatural เป็นปาฏิหาริย์เป็นชีวิตหลังความตายเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ในขณะที่ตัว Paranormal จะเป็นเรื่องที่เป็นตำนานพื้นบ้านเป็นตำนานชาวกรุงซึ่งวิทยาศาสตร์อาจจะพออธิบายได้แบบก้อมๆแก้มๆเล็กๆน้อยๆหรือวันหนึ่งวิทยาศาสตร์อาจจะอธิบายได้จริงๆเราไม่รู้คือมันเป็นความสงสัยที่คนยังรู้สึกว่ามันอาจจะอธิบายได้ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จุดแตกต่างสำคัญคือตัวตำนานถ้ามันมาจากปากชาวบ้านมาจากปากชาวบ้านชาวกรุงเนี่ยอันนี้จะเป็นฝั่ง Paranormal นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจตคติเป็นทัศนคติที่แบบว่าไม่ได้เกิดจากตัวชาวบ้านเนี่ยแต่เป็นทัศนคติเป็นทัศนความเชื่อก็จะเป็น Supernatural โอเคนะคะ ครูคิดว่าเราน่าจะมองเห็นความแตกต่างมาแล้ววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีมีชัยนะไปแล้ว